หมูเนี่ยว้ายหมูดูคือกัน
นี่ครับ มุมนี้หล่อๆเลยนะครับนี่ เจ้าเขียวซับอาจารย์บอยครับนี่ นี่ครับหน้างาน ประมาณนี้ครับ นี่ ตักเอาดินขี้ตมออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาดินทรายมา ไล่เทครับ เพราะว่าขี้ตมมันไม่แน่นครับมันทรุดครับ ทาง เจ้าของที่เขาต้องการให้มันแน่นครับ เสียบอยเหมือนเดิมแหละครับขับเอง นี่ครับ ดูไปเรื่อยๆครับเพลินๆครับ เจ้าเขียวซับของอาจารย์บอย เมื่อวานก็ได้ข่าวว่า ชกไม่ครบยกนะครับ ชกไม่ครบยกเมื่อวาน ชกถึงบ่าย 3 โมงครับซีลกระบอกรั่วครับแล้วก็ไป เปลี่ยนซีลกระบอกว่าอย่างนั้นครับ วันนี้ก็ กลับมาชกได้ต่อครับวันนี้ ดูแบบเพลินๆเลยนะครับ ถ้าอาจารย์แกขับเองนี่ แกคล่องครับรถแก นี่ครับ ดินใหม่เทไล่ตามเลยครับ ส่วนเสียบอยก็ ขุดแล้วก็ตักออกไปเรื่อยนะครับ ทาง6 ล้อทีมงานเสียป้อมนี่กิน2ต่อเลยนะครับ ตรงที่ยืนมันปูนนี่ก็ต้องแยกนะครับแต่เสียบอยก็แยกเรียบร้อยแล้วเรา มาถ่ายไม่ทันครับ แยกแล้วก็ตักออกไปทั้งปูนทั้ง ขี้ตมเลยครับ เจ้าของที่เขา ไม่เอาไว้แล้วครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตักจนรอรถดำเลยนะครับนี่ เดี๋ยว ต้องถามอาจารย์ครับ เสร็จไหมครับวันนี้ เสร็จไหมครับอาจารย์ เสร็จไหมครับ ไม่อาจารย์จะเสร็จไหมครับวันนี้ ไม่รู้เรื่องครับ จะเยี่ยมอย่าง มีการมีงานอะไรครับ งานรายวันนี้อาจารย์แกถนัดเลยนะครับนี่ เริ่มแล้วครับ นี่ครับโอ้ ลงเกือบจะ สุดมุมเลยนะครับเจ้า PC 30-6 เรานี่ การยกการอะไรนี่ไม่มีสะดุดนะครับ ดูแล้ว พิ้วๆเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นปั๊ม ของ 30-7 นะครับ ทั้งวันครับเครื่องแห้งๆครับ สุดเอื้อมเลยนะครับ เจ้าเขียวซับอาจารย์บอย อาจารย์บอยก็ตั้งชื่อว่าเขียวซับนะครับนี่ ตะกี้ผมขึ้นไปลองขับแล้วนี่แอร์นี่เย็นจนหนาวเลยครับ ถึงว่าทำไมอาจารย์จะอยู่ได้ทั้งวันครับ แอร์นี่เย็นจนหนาวเลย จริงๆรถมันเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าอาจารย์ จะล็อกคันเร่งไว้ครับจะล็อกคันเร่งไว้ครับ อาจารย์จะล็อกคันเร่งไว้ไม่ให้มัน ไวครับ งั้นมันจะเปลืองน้ำมันจะบอกว่า ไปเรื่อยๆครับอาจารย์จะสมองดีครับอาจารย์บอย มีลายแยกด้วยนะครับนี่ ที่ถ่ายวันนั้นเจ้าเขียวซับอาจารย์บอย ลายแยกสวยๆเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าของรถมาแล้วครับเสี่ยบอยครับ ครับสอบถามเสี่ยบอยว่าวันนี้เสร็จไหมครับนี่
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ ได้ถึง10 วันหรือยังครับนี่
หมดแล้ว
โอ้เสี่ยบอยอ้วนแล้วครับงานนี้ เสี่ยบอยสบายแล้วครับได้ ไปตั้ง10 วันครับโอ้สบายเลยสบายเลย ผมยังไม่ได้ถึงไหนอะไรเลย นี่ครับ การตักขึ้นครับ
ฝากกดติดตามเลยเด้อ
นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปกับ เสี่ยป้อมกับเสี่ยบอยแล้วกันนะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม